โยโลสวัสดีครับพบกับรายการทำทีวีนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไร วันนี้ผมจะมาทำคลิปนะฮะ รีวิว Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเอ็ดจุดศูนย์จุดเก้า หรือ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเอ็ดจุดศูนย์ Build ที่ เจ็ดแล้วผมนะครับเอามาไกลพอสมควรเลยครับผมนะครับโอเคนะฮะสำหรับเวอร์ชันนี้ถามว่ามีอะไรใหม่ไหมครับผมซึ่งเราก็จะไปเช็คกันในส่วนของ Store ครับผมนะฮะอะไรไป setting กันก่อนครับผมนะครับปึ๊บ เดี๋ยวดู play ครับผมนะฮะอ่า What new นะฮะ นี่ครับผม Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเอ็ดจุดศูนย์จุดเก้า ครับผมนะครับ ตอนนี้เขาเขียนว่าตอนนี้พวกเราก็ได้มุ่งเน้นกับการแก้บั๊กใน beta ตาม list ที่ไว้ข้างล่าง แล้วก็ หากใครอ่าน changelog เต็มๆก็สามารถไปอ่านได้ที่ aka dot ms slash minecraft beta แล้วก็หากเจอบั๊กก็ไปรายงานได้ที่ bugs dot mojang dot com แล้วก็สามารถคุย คุยกับ เกี่ยวกับเรื่อง beta ได้ที่ช่อง hashtag beta and bugs ในช่องของ discord dot gg slash minecraft ก็ผมนะฮะอ่าแล้วก็มี list ก็เก็บไว้ข้างล่างก็คือจะมีเอ่อ ตอนนี้ม็อบก็เกิดใน biome น้ำแข็งแล้วนะครับ แล้วก็พวกเราได้แก้บั๊กเกม crash มากมายรวมไปถึงการเกิดเมื่อได้รับเอฟเฟกต์ Bad Omen ด้วยครับผมนะครับ ต่อมา Sea Grass จะไม่สามารถจะทำลายบล็อกเวลามันโตขึ้นได้แล้วผมนะฮะบอกเลย บอกเลยว่าถ้ามันโตทำลายบล็อกได้ไม่โคตรโกงครับผมนะฮะ ต่อมาครับผม skin picker สิบห้า เครื่องแล้วผมนะคือ skin picker จะใช้ได้ทุกเครื่องครับผมนะฮะแล้วก็ การเอ่ออินให้งาน grindstone จะไม่ได้เอ่อ ใช้ item มือถือแล้วผมนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันนี่คืออะไรนะฮะแล้วก็ข้างล่างเขียนไว้ว่าโปรดจำเอาไว้ด้วยว่าโลกที่เปิดใน beta build นี้จะไม่สามารถเปิดใน beta build เก่าได้ แล้วก็พวกเราแนะนำว่าให้คุณเออสำรองโลกไว้เสมอก่อนที่จะเปิดมันใน beta แล้วก็ ผู้เล่นสามารถที่จะเชื่อมต่อกันได้ด้วยระบบ friend เท่านั้นจะไม่สามารถใช้ Realms ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่ามีข้อแนะนำอะไรแล้วก็ไปแนะนำได้ที่ feedback dot minecraft dot net ครับผมนะฮะไปสร้างโพลกันนะฮะสำหรับคนที่แบบอยากให้มีอะไรใหม่ๆครับผมนะฮะ continue ไปนะฮะโอเคครับผม ไม่คือเวอร์ชันนี้ก็มีแค่การบัตอย่างเดียวผมแต่ทีนี้นะฮะ ทีนี้เราก็จะไปดูกันใน store กันหน่อยครับผมมีอะไรใหม่ไหมครับผมซึ่งผมก็ลองเช็คดูแล้วผมนะครับ ปรากฏว่าใน store ก็มีการอัปเดตของขายใหม่หมดเลยครับผมนะครับมีของของ หนึ่งจุดสิบ แล้วนั่นเองครับผมนะครับใน store ใหม่แล้วก็ทีนี้ ในของขายบางอันเนี่ยครับผมอย่างอันนี้นะฮะเราสามารถที่จะดูวิดีโอตัวอย่างได้เพราะเรากดปุ่มนี้ครับผมนะจะเป็นปุ่มนี้ครับผมนะฮะถ้าเรากดไป ปุ๊บเป็นปุ่มสีเขียวผมกดเข้าไปนะครับปุ๊บ วิดีโอก็จะเด้งขึ้นมาครับผมนะฮะแบบนี้นั่นเองโอเค แต่ว่าผมไม่ดูให้จบนะฮะให้คุณไปดูกันเองครับผมนะฮะอ่า โอเคแล้วมันก็จะกลับมาหน้านี้ครับผมนะฮะก็จะโหลดเกมสักครู่หนึ่งครับผมนี่นะฮะอ่า โอเคนะครับ ทีนี้นะฮะเราก็รู้นะว่าใน Store อัปเดตใหม่ครับผมนะครับลงไปถึงเจ้า resource pack ที่ผมแบบว่าพูดถึงด้วยครับผมในคลิปที่แล้วนะฮะ เดี๋ยวให้ดูครับผมนะครับ นี่ครับผม Minecraft Classic Texture ผมก็มาในเวอร์ชันนี้แล้วเหมือนกันนะผมนะครับ นี่นะฮะ โอเคครับผมทีนี้ เราก็จะไปเอ่อดูของ Play กันว่ามีอะไรใหม่ไหมครับผมนะฮะปึ๊บ ครับผมนะฮะโอเคก็มีสร้างโลกธรรมดา มีแค่ friend นะฮะแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ก็ยังมีคงเป็นห้าเซิร์ฟเวอร์เหมือนเดิมครับผมนะครับ ทีนี้นะฮะผมจะไปตรวจสอบอะไรนิดๆหน่อยๆครับผมนะเดี๋ยวขอไปเช็คอะไรนิดนึงนะฮะอ่า เดี๋ยวคลิปนี้มันโคตรสั้นนะผมนะฮะ โอเคครับผมทีนี้นะฮะอันนี้ก็น่าจะนี่ก็เป็นเออบนผลของเอฟเฟกต์ครับผมนะคือไอ้บล็อกพวกนี้จะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะฮะก็ไม่รู้มาตอนไหนครับผมนะฮะ โอเคนี่กำลังใช้งานเจ้า grindstone เข้ามาจะได้ยินเสียงดังครืดครับผมนะฮะอ่า โอเคนี่ก็ดู grindstone ก็นี่ครับผมหน้าตาของมันนะที่บอกแก bug อะไรไม่รู้ของเขาผมนะฮะอ่าดู trade หน่อยครับผม Trade ก็ยังคงเหมือนเดิมก็จะมีบอกว่าเออต่อไป trade ได้อะไรครับผมนะครับอะไรแบบนี้นะฮะอ่า งั้นจะบอกจำนวนนะว่ามัน trade ได้กี่ครั้งอะไรอย่างนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็นี่บอกพวกนี้ครับผมจะมีเอฟเฟกต์ด้วยแล้วก็สมมตินี้ก็ยังไม่มีอะไรทำอะไรใช้ได้เหมือนกันก็จะมีเอออันนี้แต่ผู้ villager กลับมาใช้ได้ครับผมนะฮะนี่ครับผมมีเสียงด้วย villager สามารถใช้งาน เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้อย่าบอกมีเสียงดังแป้งแป้งแป้งว่ะนะฮะคุณผู้ชมอันนี้เสียงดังครืดใช่ไหมอันนี้ดังแป้งแป้งแป้งนะฮะไอหมอนี่เป็นอาชีพอะไรเนี่ยเอาผมดูก่อน เป็น toolsmith นะฮะเป็นโต๊ะสลับอุปกรณ์นะฮะและจะมีเสียงดังแป้งครับผมนะฮะอันนี้ อันนี้เป็นโต๊ะ fishing ชิงมีใครมาทำงานโต๊ะนี้ครับผมนะฮะ เฮ้ยตอนนี้เป็น โต๊ะเอ่อถ้าอาวุธยิงระยะไกลอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่ก็นี่ก็ทำงานต่อไปครับผมนะครับ เอนะฮะอ่าก็โอเคเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับช่วงสุดท้ายสำหรับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
I won't let time let it go.